สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวพรมเช็ดเท้า IKEA นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ใช้มาค่อนข้างนานจำปีไม่ได้แต่น่าจะเกิน 3 ปีไปแล้วนะฮะ 3 หรือ 4 ปีเลย ดีไม่ดีอาจจะ 5 ปีนะครับ ตอนนี้นะครับตัวพรมเนี่ยแบนสนิทเลยนะฮะดูนะฮะ ตรงเนี้ย มันไม่มีความ ที่จะซับน้ำได้ละมั้งนะฮะ แล้วก็ความนุ่มมันไม่มีละ นะ เนื่องจากไอ้ตัวกลมๆเนี่ยนะครับมันแบนเรียบเลยเห็นไหมฮะ คือตอนแรกก็ไม่รู้นะว่า มันใช้งานไม่ได้แล้วนะครับจนกระทั่ง วันก่อนนะครับไปซื้อตัวใหม่มานี่คือตัวใหม่นะครับ นี่นะฮะ สังเกตว่าผมเอามือไถ มันไม่ไปนะครับ ส่วนถ้าตัวนี้เอามือไถปืดเลยเห็นไหมปืดเลย นะครับแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบกันเห็นไหมครับ ไอตัวปุ่มๆนะเห็นไหมตัวปุ่มๆนะครับยัง สวยงามนะครับ เป็นเม็ดเม็ดอยู่เลยนี่เป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้เลย ส่วนอันนี้แบนแต่ละ <laughs> นะแบนแต่ละ เนาะความนุ่มไม่มีเลยนะครับ อันนี้ก็ตอนนี้ถ้าเอามือมาสัมผัสนะครับโอ้โหเรารู้สึกถึงความนุ่มเลยนะครับ ฝุ่นก็จะสามารถเก็บไว้ได้นะเนี่ยมันก็จะเก็บฝุ่น ตามร่องของมันได้นะครับ มีความนุ่มแล้วก็ไม่ลื่น นะเห็นไหม ดันไม่ไปนะครับ ตัวนี้เรามาดูด้านหลังครับ นี่มันเป็นอย่างนี้ยังเป็นรอยถักอยู่นะฮะ รอยถักอย่างนี้เลย คราวนี้มาดูตัวเก่า สิ โอ้ อันนี้คงรุ่นเก่ามากเลยนะครับรอยถักก็ไม่เหมือนกันละ นะครับตอนนั้นซื้อมาน่าจะ99 บาทนะครับ แต่ปัจจุบันตอนนี้ราคาอยู่ที่119 บาทนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะต้องตัดไอตัวนี้ออก ตัวนี้119 บาทนะครับ พรมเช็ดเท้า IKEA ใครที่ซื้อมานานแล้วก็ ลองเปลี่ยนดูนะครับมันหมดอายุแล้วก็ ไม่ต้องใช้นะครับอันตรายแล้วก็มัน ใช้งานไม่ได้ละนะเรามาเปรียบเทียบให้ดูเลยตรงนี้ เห็นไหมฮะ ให้ดูเลย นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ครับ สวัสดีครับ